ชี้แจงนิดนึง วันเนี้ยจะเล่าเริ่มตั้งแต่แรกเลย คือนัดกันเมื่อวานว่าจะไปใช้คาโบนาร่า กับ คมแฝก อืม แต่ว่า คือมันมันเป็นอาวุธอะ อืมตีกันมันไปเลือดสาดแน่นอน แล้ววันเนี้ยผมไปถึงผมโมโหอยังหนัก เพราะเรื่องที่มันด่าผมอะไรหลายๆเรื่อง อืม ไปถึงคุยกันไม่รู้เรื่องกติกาเขาเยอะเหลือเกิน ผมก็ใช้คมแฝกซัดเขาก่อนเลย แต่ว่าอาจจะไม่โดนนะ อืม แล้วก็มีคนห้าม และอย่างคือเกิดกรรมการเขาให้ซัดมวยกัน อืม ผมก็ดีใจ ดีใจที่ได้มวย เพราะมันได้เป็นตัวอย่างของเด็กวัยรุ่นในยุคนี้ที่ใช้มีดกับปืนเยอะเหลือเกิน อืม การที่ผมจะไปต่อยคลิป ที่ผมทำคลิปเริ่มเริ่มแรกที่เป็นสงครามน้ำลายกันเนี่ย คือผมต้องการรู้ว่า เฮ้ย มึงกระโดดถีบมวยไทยเนี่ย อืม มึงสู้พวกมวยอ่อนๆได้หรือยัง อย่างผมเนี่ย มวย เลเวลสอง เลเวลหนึ่ง อืม มวยเลเวลหนึ่ง มวยวัด อย่างเงี้ย ก็ดูเด็ผมตัวเล็กกว่า ดูดบุหรี่ด้วย อะไรด้วย เขายังสู้กับผมอย่างสูสี แต่ถ้าเขาไปเจอนักมวยจริงๆเนี่ย อืม ที่ใส่กางเกงนักมวยจริงๆเนี่ย เขาหลับแน่นอน อืม ก็คือคลิปที่เขาจัดฉากขึ้นมาเนี่ย ก็ให้อภัยเขาซะ อืม โลกออนไลน์มันน่ากลัว มันมีแต่พวกจิ้มแป้นให้เราปวดหัว เราก็พยายามจะไม่ใส่ใจ แต่มันก็ต้องใส่ใจนิดนึง เพราะ มันก็มีเยอะพวกเนี้ย คือทางที่เราบล็อกมันไปเลย อืม ก็อยากจะฝากไว้นิดนึง ก็คือที่ผมอยากต่อยกับเขา เพราะ ผมต้องการว่ามวยเขาจะเหนือกว่ามวยไทยเหรอ อืม ครั้งนี้ผมก็พูดได้เลยว่า ศักดิ์ศรีมวยไทยเหนือกว่าเยอะ อืม ผมอยากให้เด็กรุ่นต่อไปที่ดูคลิปผม หรือ ที่พวกยกย่องผมเป็นไอดอลอะไรพวกเนี้ย อืม ก็ อย่าใช้มีดใช้ปืน อืม แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องหนึ่ง ไอตัวที่อยู่เบื้องหลัง ไอทูน่าทำคลิปมาเนี่ย มันมีอยู่ตัวหนึ่ง อืม คล้ายๆทรงผมนี่แหละ แต่ผมไม่เอ่ยชื่อ อืม ไอพวกนี้น่าเกลียด อืม ไอพวกนี้น่าเกลียดจริงๆ ไม่ต้องเอ่ย บางคนก็รู้ แต่อย่าร้อนตัวมาร้องเหี้ยอะไรใส่กู เข้าใจปะกูไม่ได้เอ่ยชื่อ อืม สังเกตเพราะมัน สังเกตเพราะทูน่ามันจะคิดอะไร คิดอะไรแบบนี้ไม่ได้ เข้าใจปะเพราะผมเจอวันนี้สติเขาไม่ดี อืม ก็ชี้แจงนิดนึงคือให้อภัยเขาซะ ถึงเขาจะจัดฉากขึ้นมา มวยไทย ยังไงก็คือมวยไทย ที่หนึ่งของโลก สวัสดีครับ ศักดิ์ศรีมวยไทยยังอยู่ เพราะเขายังสู้มวยวัดอย่างผมไม่ได้ ถ้าเขาเจอตัวเท่ากัน เจอตัวใหญ่กว่า เจออะไร มวยโอฟาไม่มีทางสู้มวยไทย โอเคครับ